สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้จะเจอกับน้องเอมี่กันแล้วนะคะที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ค่ะ และเหมือนเดิมเลยนะคะวันนี้จะเจอกับน้องเอมี่เอมี่อัปเดตเป็นรถเข้าใหม่ให้ชมเหมือนเช่นเคยนะคะแล้ววันนี้อัปเดตเป็นรถ Toyota Fortuner สองจุดสี่ ตัว V ขับ สอง สีขาวมุกนะคะรถปี สิบเก้า คันนี้นะคะเลขไมล์แสนสี่เป็นรถบ้านเลยค่ะ สภาพดีนะ รถมือเดียวป้ายแดง รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำกลับสีกอใหม่ คันนี้นะคะเสนอขายราคาที่เพชรยนต์อยู่ที่ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ประวัติเครดิตดีฟรีดาวน์ค่ะนะคะดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ตลอดสัญญาในเรทฟรีดาวน์นะคะสำหรับใครที่ชมคลิปนี้แล้วนะคะสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมลูกค้าจ๋าติดต่อหาน้องเอมมี่ได้เลย ที่เบอร์โทรด้านล่างใต้คลิปขวามือนะคะเบอร์เอมมี่ทักแชท add ไลน์ได้เลยค่ะนะคะและใครสนใจคันนี้นะคะเดินทางมาชมรถตัวจริงทดลองขับกันได้เลยนะคะที่สุวินทวงศ์ สี่สิบหก ค่ะ มาค่ะนะคะเดี๋ยวเรามาไล่ชมรายละเอียดตัวรถรอบคันกันเลย เราเริ่มกันจากด้านหน้ากันเลยค่ะพี่ ด้านหน้าคันนี้นะคะ นี่เลยไฟหน้าเป็นไฟหน้าลูกแก้วโปรเจคเตอร์ bi-beam แอล อี ดี โคมไฟคู่หน้าไม่มีร่องรอยสะเก็ดหิน ไม่มีรอยแตกร้าวนะคะโคมไฟคู่หน้าเดิมโรงงานค่ะ แนบชิดสนิทกับตัวชุดสีกันชน สวยงามมาก ถัดลงมาด้านล่างนะคะ มีไฟตัดหมอกเรียบร้อยจากโรงงานพร้อมกับตัวกรอบโครเมียม กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะคะ นี่สภาพดี รถไม่ช้ำเลย ป้ายทะเบียนเดี๋ยวเราโอนเข้ากรุงเทพให้นะคะคุณลูกค้าจ๋านะจะไม่ได้ป้ายนี้ไป เดี๋ยวเราโอนเข้ากรุงเทพให้ค่ะ ในส่วนตัวล้อแม็กคันนี้นะคะ เป็นล้อแม็กอลลอย two-tone ปัดหน้าเงาค่ะ แม็กขอบ สิบแปด นะคะแม็กขอบ สิบแปด รัดมาพร้อมกับยางบริดจสโตนนะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม ในส่วนของตัวยางเดี๋ยวเอมี่จะเช็คสภาพให้อีกทีหนึ่ง และพี่ดูซุ้มล้อด้านในนี่ โครงสร้างเดิมหมดนะคะรถไม่มีประวัติชนหนัก ไม่เคยชนหนักตัวโครงสร้างหลักด้านใน ช่วงล่างไม่มีสนิมแน่นอนค่ะตัวนี้ เหลี่ยมสันตัวรถแต่ละจุดก็คือโค้งมนสวยงามนะคะ ไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มสภาพดีมาก กระจกมองข้างพับปรับเก็บระบบไฟฟ้าแล้วก็มีไฟเลี้ยวในตัว กระจกมองข้างนี่ก็จะเป็นสีเดียวกับทางตัวรถนะ สีขาวเป็น two-tone กระจกบานหน้าดูค่ะ เดิมโตโยต้ากระจกเดิมโรงงาน ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วรอบคันนะครับฟิล์มค่อนข้างมืดเลย private เป็นส่วนตัวมากๆ ฟิล์มเนี่ยประมาณ หกสิบ นะ หกสิบ รอบคัน ประประตูเปิดเป็นโครเมียมนะคะแล้วก็มีกันรอยให้เรียบร้อย โครงสร้างคือเดิมหมด เห็นไหมคะโครงสร้างเดิม รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไม่เคยอ่าพลิกคว่ำไม่เคยโดนชนด้านข้างแน่นอนค่ะ ประวัติศูนย์ตรวจสอบได้เลยที่เรา เบาะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าค่ะ เบาะสีน้ำตาลเข้มไปดูสภาพภายใน รถไม่ช้ำเลยนะคะภายในถือว่าค่อนข้างดีเลยสภาพดีมาก แล้วคันนี้นะคะมีพรมสีน้ำตาลเข้มมาให้เรียบร้อยพรมเนี่ยมูลค่าประมาณ สามพัน สี่พัน เลย เจ้าของเดิมคือใส่มาให้เรียบร้อย สวยมาก ปรับสภาพเสร็จแล้วนะคะคันนี้พร้อมขายพร้อมส่งมอบแล้วค่ะ และเนี่ยดูกระจกเดิมทุกบาน กระจกเดิมทุกบานค่ะคุณลูกค้านะคะ ที่ล็อกเด็กโครงสร้างเดิมสีเดิมหมดเลย รับประกันนะคะรับประกันแน่นอนคันนี้ นี่พี่ดู ไม่ช้ำ รถไม่ช้ำนะคะ ตัวรถ body สวยมาก ให้ดูเม็ดอาร์คค่ะ เนี่ยเม็ดอาร์ค เห็นไหมคะเม็ดอาร์คคือเดิมหมด รับประกันเลยคุณลูกค้าจ๋าว่าได้รถสวยแน่นอนคันนี้นะงบตั้งขายอยู่ที่ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ จัดไฟแนนซ์ซื้อสดได้หมดเลยคุณลูกค้าจ๋าลองทักลองโทรเข้ามาคุยเรื่องรายละเอียดกันนะคะ ด้านหลังเนี่ยไฟท้าย แอล อี ดี Light Guiding เส้นคมสวยงาม แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเป็นโครเมียมนะคะคาดยาวตลอดท้ายรถเลย สวยมาก ไฟท้ายแนบชุดสีรถนะ ไม่มีรอยแตกร้าว ตัวนี้ไฟเบรกดวงที่สามเอมี่ถอดไว้อยู่นะคะ เราเปลี่ยนให้ใหม่ ฝาท้ายเป็นไฟฟ้านะคะนี่แค่คลิกพอ ที่ดูสภาพโดยรวมเนี่ยถือว่าดีเลยนะ สภาพดีมาก รถไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำกลับสีกอไม้พี่ดูสภาพค่ะ สภาพโดยรวมแล้วคือดีมากคันนี้ ดีสุดๆ นี่โครงสร้างเดิมหมดฝาท้ายไม่มีขยับน็อตเดิมเป็นอาร์คเดิม ทุกอย่างคือเดิมหมดค่ะพี่ลงตัวมาก กระจกเดิมนะคะนี่กระจกเดิมโตโยต้าด้านหลัง เบาะที่นั่งด้านหลังก็จะเป็นแบบแขวนเนาะเป็น signature ของของรุ่นนี้เลยของ Fortuner แต่ขายดีนะรุ่นนี้ราคาแข็งที่สุดแล้วนะคะในบรรดารถ พี พี วี เจ็ดที่นั่ง ด้านหลังนะคะก็จะมีในส่วนของตัวกล้องมองหลังกล้องถอยให้เรียบร้อย ใครที่สนใจนะคะก็เดินทางเข้ามาดูกันได้เลย หรือท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วไม่ว่าง ติดตามเพชรยนต์มานาน ติดตามเอมมี่มานาน ลูกค้าจ๋าเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์นอกสถานที่ทั่วประเทศนะคะทุกจังหวัด กระจกเดิมทุกบาน เห็นไหมคะกระจกเดิมทุกบานเลย สภาพดี โครงสร้างคือสวยมาก ถ้าลูกค้าตรวจพบเจอรถชนหนักพลิกคว่ำหนูรับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะคะที่ดูติดกันศาสตร์ตรงรุ่นนะคะของ Fortuner ให้เรียบร้อยทั้งสี่บานสวยมากคันนี้ เนี่ยค่ะกระจกเดิม กระจกเดิมทุกบาน โครงสร้างก็คือเดิมหมด ขออนุญาตขึ้นด้านในนะคะ แล้วเดี๋ยวเอมมี่สตาร์ทให้ดู เหยียบเบรกค่ะ กดปุ่ม Engine Start ปึ๊บ อ่ะโอเค รีโมทอยู่ไกลนี่ หน้าปัดเรือนไมล์นะคะ แสดงผลดิจิตอลค่ะ คันนี้เลขไมล์แสนสี่ เลขไมล์หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันโลนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิม ประวัติศูนย์ตรวจสอบได้เลยคันนี้นะคะ ในส่วนของตัวหน้าจอเป็นหน้าจอทัชสกรีนพร้อมกล้องมองหลัง มีระบบ Navigator นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ แอร์ระบบออโต้ดิจิตอลค่ะ เกียร์อัตโนมัติ หก สปีด คอนโซลกลางตกแต่งลายไม้สวยงาม นะ เนี่ยดีมากคันนี้สภาพโดยรวมถือว่าโอเค ไม่แย่ ดูแลรักษาดีมากเจ้าของเดิม ลองลองมาดูกันได้ค่ะพี่จ๋าลองมาชมรถตัวจริง นะคะเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า พี่ดู พวงมาลัย multifunction นะคะตกแต่งลายไม้ มีตัว Paddle Shift เกียร์มือให้ แต่ตัวระบบ Cruise Control จะยังไม่ได้มีให้ค่ะคันนี้ ใครที่สนใจนะคะลองเดินทางเข้ามาดูกันได้เลยที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ค่ะ ไปเดี๋ยวมีมาชมในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันค่ะ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด สองพันสี่ร้อย ซีซี เครื่องยนต์เดิมโรงงานนะคะ เครื่องยนต์ดีเซลบอกเลยว่าเครื่องยนต์โตโยต้าค่อนข้างทนมากแล้วก็ดูแลง่ายมากๆ ไม่จุกจิกค่ะ คันนี้แรงม้าได้มาถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิดเนี่ยประมาณ สี่ร้อย นิวตันเมตรนะคะ รถสภาพดีมากคันนี้ เครื่องยนต์สมบูรณ์แบบค่ะพี่ โครงสร้างคือเดิมสวยโรงงานมากเลยคันนี้เนี่ยดู เครื่องยนต์ไม่มีอาการสั่นอาการไอนะคะ โครงสร้าง สวยเนียนกริบ ฝากระโปรงเดิมโรงงานค่ะพี่ ฝาเดิม แผ่นเพจนะคะสติ๊กเกอร์ตามมอกแบตเตอรี่ดูแลให้ใหม่ของเหลวเปลี่ยนถ่ายให้นะคะไปดูคันด้านหน้า รับประกันเลยว่าลูกค้าซื้อไปเนี่ยถูกใจแน่นอนคันนี้ เนี่ยคานเดิมโรงงานหมดเลย รอยปั๊มน็อตรอยเม็ดอาร์คหม้อน้ำเดิม ปั๊มเบรก เนี่ยค่ะลูกค้าดู อันนี้ถือว่าสภาพโดยรวมแล้วไม่แย่แล้วก็อยู่ในอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดีเลย นะฮะสภาพดีมาก ฝากระโปรงคือเดิมเม็ดอาร์คทุกอย่างคือเดิมหมด เนี่ยค่ะ สนใจลูกค้าลองติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะ ตัวนี้ราคาดีดีมากๆเลย แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สำหรับใครนะคะที่ชมคลิปนี้แล้วนะคะสนใจอยากจับจองอยากเป็นเจ้าของรถ พี พี วี เจ็ดที่นั่งรุ่นท็อป Toyota Fortuner สองจุดสี่ ตัว V ขับ สอง รถปี สิบเก้า นะคะ คันนี้เลขไมล์แสนสี่นะกับราคา แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ตลอดสัญญาดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะสนใจคันนี้ติดต่อได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก เบอร์เอมี่ทักแชท add ไลน์กันได้เลยค่ะนะคะมาดูรถตัวจริงกันได้เลยที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์เปิดบริการทุกวันเลยนะคะไม่มีวันหยุดนะ ติดต่อเอมมี่มาโดยตรงได้เลย add ไลน์ได้ด้วย ขอ location ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยทาง ไอ ดี ไลน์ค่ะ นะคะแล้วก่อนจากกันวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้ด้วยจะเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ